รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันอีกแล้วกับอิ๋งอิ๋งนะคะ ในรายการคนไทยใต้ร่มราชัน
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ดวงตรามหาเดชเป็นดวงตราประจำกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะปักไว้บนธงรบ ถือเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ และถือเป็นดวงตราประกาศสิทธิ์ที่จะนำชัยชนะมาสู่กองทัพ รูปดวงตรามหาเดชมีลักษณะเป็นพญาครุฑทรงจักรอัญเชิญเพชรเปล่งรัศมี ตรงกลางของเพชรมีรูปเครื่องหมายอุณาโลม ทั้งนี้มีคำอธิบายว่าพญาครุฑคือจักรหรือพาหนะและอาวุธของพระนารายณ์หมายถึงความเป็นกษัตริย์และจอมทัพ ทำหน้าที่ดูแลรักษาแผ่นดิน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎร ปราบมารและข้าศึกศัตรูทั้งหลาย การเทินเพชรเปล่งรัศมีแปดแฉกนั้น หมายถึงมรรคมีองค์แปด อันเป็นคำสอนชั้นสูงในพระพุทธศาสนา หมายถึงการยกเอาพระพุทธศาสนาเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุด อุณาโลมภายในเพชรหมายถึงพระพุทธเจ้า ตราตักมหาเดชหมายถึงดวงตราแห่งชัยชนะทั้งทางโลกทางธรรม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงนำเครื่องหมายนี้เป็นธงกู้ชาติ และเป็นเครื่องบำรุงขวัญแก่ทหารทั้งหลาย ให้เชื่อมั่นว่าด้วยตราสัญลักษณ์นี้จะเป็นที่นำชัยชนะมาสู่กองทัพ และเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าไม่ว่ารบศึกครั้งไหน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่เคยปราชัยเลยสักครั้ง เชื่อกันว่าใครก็ตามได้กราบไหว้บูชาดวงตรามหาเดชนี้ จะมีแต่ชัยชนะ มียศมีเกียรติ มีอำนาจ และมีความสุขเจริญสืบไป
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
มันเทศ ก็ช่วงนี้ก็ คือออกตลาดแล้วขายไม่ได้ชาวสวนก็ได้รับความเดือดร้อนอีกทั้งที่นาทำมันเทศก็โดนน้ำท่วมแล้วมันก็เป็นพืชที่เมื่อถึงเวลาแล้วต้องขุดขึ้นมาถ้าไม่ขุดก็จะเสียหายก็เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ก็ต้องขุดขึ้นมาเลยพอขุดขึ้นมาแล้วก็ได้ระดมกันช่วยคนละไม้ละมือช่วยกันซื้อแล้วก็แจกให้กับประชาชนคนสัญจรไปมาชาวสวนก็ได้รับความสุขผู้รับก็อิ่มใจซึ่งเป็นเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันที่ยั่งยืนนั่นเอง สับปะรดก็เช่นกันที่หลายๆคนก็ ว่าทำไมปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าก็ยังมีหลายครอบครัว หลายชาวสวนที่ปลูกแล้วไม่ตรงกับฤดูกาลกับพ่อค้าหลายๆปีก็จะซ้ำๆเดิมก็ขายไม่ได้หรือเกรดไม่ได้หรือว่าขนาดไม่ได้อย่างนี้ก็หลวงพ่อก็ช่วยประชาชนหลายคนก็บอกว่าทำไมหลวงพ่อไม่แปรรูปทำไมหลวงพ่อไม่เก็บรักษาสำหรับหลวงพ่อก็ เป็นนักบวชไม่ได้แสวงหากำไรและขาดทุนฉะนั้นหลวงพ่อได้มาดิบหลวงพ่อก็ปล่อยไปเพื่อเป็นเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันและเป็นการที่เราทดสอบจิตของเราแห่งการให้ทานด้วยว่าเรายอมให้ไหมเราปล่อยวางไหมหรือเราจะเก็บทั้งหมดเพื่อเพิ่มมูลค่า
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ หากเรานำวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามาช่วยปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี
กรดจัสโมนิกเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตนะครับที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการควบคุมกระบวนการลงหัวในพืชหัว การสังเคราะห์แสงกรดจัสโมนิกที่เปลี่ยนเป็นจัสโมเนตแล้วเนี่ยเขาจะช่วยให้บริเวณ storage root หรือบริเวณปลายรากมีการเคลื่อนย้ายโปรตีน มีการเคลื่อนย้ายแป้งที่ดีแล้วก็มีความสมบูรณ์ จะช่วยให้การลงหัวแล้วก็ความสมบูรณ์ของหัวมันฝรั่งนี้ดีขึ้น พอเอาจัสโมนิกเข้ามามามาลองทดลองจากคุณสมบัติต่างๆตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีการประยุกต์ใช้นะครับในต่างประเทศมีการใช้ในอัตราต่างๆเขาใช้ประมาณสักสิบมิลลิโมลาร์นะครับสามารถเพิ่มผลผลิตได้ประมาณถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีความต่างเรื่องของสภาพแวดล้อมเราก็มาทดลองดูว่าใช้สักห้าอัตรานะครับห้ามิลลิโมลาร์มาสิบ สิบห้ามายี่สิบทดลองอยู่สองปีจากคุณสมบัติของกรดจัสโมนิกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าที่อัตรายี่สิบมิลลิโมลาร์เนี่ยหรือประมาณสักสี่สิบมิลลิกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยให้ผลดีที่สุดในเรื่องของจำนวนหัวต่อไร่จำนวนหัวที่ผ่านเกณฑ์น้ำหนักผลผลิตต่อไร่ น้ำหนักผลผลิตที่ผ่านเกณฑ์โรงงานนะครับตรงนั้นซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขามีความต่าง ช่วงเวลาในการพ่นเนี่ยเราต้องใช้ถึงสองครั้งเนี่ยเพื่อไปบีบร่นระยะเวลาที่เรามีจำกัดอยู่ครั้งแรกเนี่ยเราพ่นหลังจากมันฝรั่งปลูกมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยหลังจากนั้นนี่ก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ด สัปดาห์เราก็พ่นอีกครั้งหนึ่งสองครั้งตัวนี้ก็ทำให้ไปเพิ่มประสิทธิภาพอย่างชัดเจนนะครับ จะบอกพี่น้องเกษตรกรว่าสิ่งเหล่านี้จะได้เห็นชัดเจนว่าในอนาคตในการปลูกมันฝรั่งเนี่ยเราต้องอาศัยในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับโดยการใช้กรดจัสโมนิกตัวนี้เข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
กลับมาติดตามเกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ
แม้ว่าสุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นจะไม่เท่าเทียมกัน แต่การให้โอกาสและค้นหาศักยภาพของตนเองนั้น ก็จะทำให้เราค้นพบในสิ่งที่เรากำลังจะฝันถึงในอนาคตข้างหน้าก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสราวุธแก้วสารครับ หรือว่าชื่อกั้งครับ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่สำนักหอสมุดเบญจาลัยสาขากรุงเทพมหานคร ในสังกัดมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับผม งานที่ผมรับผิดชอบอยู่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นผลิตและตรวจประเมินมาตรฐานสื่อครับ ก็จะมีสื่อหนังสือเสียงแล้วก็สื่ออักษรเบรลครับ แล้วก็ส่วนการผลิตเนี่ยจะเป็นการผลิตหนังสือเรียนภาษาญี่ปุ่นครับสำหรับนักเรียนตาบอดในไทยครับ เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยครับชอบฟังการ์ตูนญี่ปุ่นครับครับแล้วก็พอมีโอกาสเข้าเรียนที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ก็ เข้าเรียนในแผนการเรียนภาษาอังกฤษญี่ปุ่นครับก็เป็นจุดเริ่มต้นครับของของการเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ ปัญหาจะคล้ายๆกันครับมัธยมเนี่ยส่วนใหญ่เราจะจะใช้ตำราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชุดเดียวไปเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในมหาลัยเนี่ยมันจะมีหนังสือเฉพาะทางเยอะเพราะว่าเราเรียนใน สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นโดยตรงเลยเนี่ยเช่นล่าม ภาษาญี่ปุ่น ธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับ หนังสือเนี่ยที่ทำอยู่จะเป็นสองตำราด้วยกันครับหนังสือเล่มแรกชื่ออากิโกโตะโทโมดาจิครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะใช้เรียนในระดับมัธยมครับแล้วก็อีกตำราหนึ่งชื่อ มินาโนะนิฮงโกะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับใช้เรียนในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งตอนผมเรียนไม่มีหนังสือนะครับมันจะค่อนข้างลำบากครับอันนี้พูดตรงๆแล้วก็เป็นแรงผลักดันอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราชอบภาษานี้จริงเนี่ยเราก็ต้องเรียนให้ได้เพื่อที่เขาจะได้นำความรู้ไป ต่อยอดแล้วก็พัฒนาตัวเอง ต่อไป ในอนาคตครับคือหนังสือที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นของคนตาบอดในประเทศไทยครับซึ่งหนังสือเนี่ยที่เราทำเสร็จแล้วจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากเพราะว่า เราทำเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เก็บเอาไว้เลยหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สามที่นะครับส่งให้ขอนแก่นหาดใหญ่แล้วก็ที่เชียงใหม่ส่วนใหญ่จะส่งไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับในการที่ซึ่งมันจะอยู่กับเด็กไปอีกนานนะครับก็คืออยากจะทำเพื่อประโยชน์ระยะยาวมากกว่า จริงๆแล้วในอนาคตผมอยากเรียนต่อปริญญาโทครับที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่จะไปเพิ่มเติมความรู้แล้วก็ไปพัฒนาทักษะอะไรหลายๆอย่างให้กับตัวเองครับเพราะว่ายังมีอะไรหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ผมยังต้องศึกษาอีกเยอะ อยากจะทำงานในองค์กร ระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะองค์กรของญี่ปุ่นนะครับที่เน้นไปทางสาธารณประโยชน์หรือว่าสาธารณกุศล ซึ่งมันจะตรงกับความชอบของเราก็คืออยากทำงานเพื่อส่วนรวมอยากทำงานเพื่อคนอื่นเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้รับได้รับอะไรจากสังคมเยอะแยะมากมายครับได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ได้รับโอกาสดีๆจากเพื่อนๆครูบาอาจารย์เนี่ยก็เลยอยากจะให้คืนกับสังคม สิทธิประโยชน์ที่ได้จากบัตรประจำตัวคนพิการครับ เบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยคือได้รับประจำทุกเดือน อยู่แล้วครับผม ในเรื่องของการเดินทางครับ ก็จะได้รับการยกเว้นค่าเดินทางครับ แล้วก็จะได้รับการดูแลการช่วยเหลือจากพี่ๆพนักงานที่ประจำอยู่ที่นั่นเป็นอย่างดีครับผม ซึ่งผมก็ได้รับโอกาสจากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ ในการจ้างงานคนพิการในมาตรา สามสิบสาม ครับ แล้วก็ได้เข้ามาทำงานใน สำนักหอสมุดเบญจลัยแห่งนี้ ขอบคุณผู้บริหารของสำนักหอสมุดเบญจลัยครับ ขอบคุณผู้บริหารของ มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ให้โอกาส ผมได้เข้ามาทำในสิ่งที่ผมชอบในสิ่งที่ผมรัก
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถได้รับบริการด้านการแพทย์ดังต่อไปนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ได้แก่ การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้น สามารถมีสิทธิได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการเช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้น โดยไม่คิดมูลค่า ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็ก ครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ด อาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซ คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ EingEing พาท่านผู้ชมมาสัมผัสความเป็นดินแดน Heritage ซึ่งองค์การยูเนสโกเนี่ยได้รองรับไว้ให้เป็นเมืองมรดกโลกค่ะ ที่นี่คือสุโขทัยนะคะ ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาคืออีกหนึ่งสถานที่ที่วันนี้อิง recommend นะคะว่าเมื่อคุณมาสัมผัสความเป็นอารยธรรมแบบไทยเราดั้งเดิมกับอาณาจักรสุโขทัยแล้ว ถ้าเกิดจะมาพักผ่อนในวันหยุดต้องไม่พลาดกับที่นี่ค่ะ กว่า แปดร้อยสามสิบสาม ปี ซึ่งอาณาจักรแห่งนี้เป็นรากเหง้าและต้นกำเนิดของบรรพบุรุษไทย วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับดินแดน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรไทยนะคะ ของธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปา ซึ่ง Mix Culture กับการที่เคยมีนะคะ ชาวจีน ชาวญี่ปุ่น และชาวโมร็อกโก เคยมาค้าขายกับดินแดนแห่งนี้ ได้ถูกนำมาเป็นภาพสวยๆของห้องต่างๆ ที่เก็บบันทึกเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ค่ะ บานประตูแบบจีนโบราณสูง สามเมตรครึ่งก็ยังคงปรากฏอยู่ภายในโรงแรมธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ตอนนี้เราไปดูความสวยงามและ decorate ที่เขานำมาผสมผสานเรียกว่า Mixed Culture แบบ Heritage Modern กันค่ะ กับ สิบสาม ห้องคุณภาพจากธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์ ห่างกันเพียงแค่กิโลเมตรเศษๆ คุณสามารถจะขี่จักรยานไปเที่ยวได้อย่างสบายๆนะคะ ที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยทั้ง Wi-Fi สระว่ายน้ำ สปา สบายจริงๆนะคะ เมื่อมาถึงที่อาณาจักรแห่งรุ่งอรุณแห่งนี้ ห้องนี้เป็นห้องแบบไทยโมเดิร์นนะคะ เราจะเห็นว่ามีศิลปะแบบสุโขทัยในประยุกต์ใช้สบายนะคะ ที่นงที่นอนเขาก็จัดไว้อย่างสวยงาม ถ้าหากมีโอกาสมาถึงที่นี่แล้วนะคะ จะได้ซึมซับกับความเป็นไทยอย่างมีความสุขตลอด สาม วันเลยทีเดียวค่ะ ในวันหยุดครั้งหน้านะคะ ถ้าคุณอยากมาสัมผัสความเป็นไทยอย่างเต็มตัวกับรากเหง้าของบรรพบุรุษไทยเรา แปดร้อย กว่าปีที่สร้างอาณาจักรให้เราคงอยู่กับความเป็นคนไทย ต้องมาสัมผัสที่ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โครงการ พี อี เอ ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคาร แอล อี ดี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ ได้จัดโครงการ พี อี เอ ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการสนับสนุนการรับบริจาคโลหิต ให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย นำไปช่วยเหลือประชาชน สำหรับการบริจาคโลหิตครั้งนี้ พี อี เอ ดำเนินตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ คนไทยทุกคนนั้นมีสิทธิ์และมีความเท่าเทียมกันในทุกๆด้านนะคะ ได้ชมรายการในวันนี้ไปแล้วก็คงจะเห็นนะคะว่า เราสามารถลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้จริงๆค่ะ ถ้าทุกคนร่วมมือกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ